สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ วันนี้ผมมีพระมานำเสนอหลายรายการเลยนะครับท่านผู้ชมนะเผื่อท่านผู้ชมมองหาอยู่ พระทุกรายการนี้ผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ รายการนี้เป็นรายการพระแท้ถาดแดง รับประกันยันลูกบวชนะครับ เป็นพระที่ผมดูได้นะครับ และก็ซื้อขายประจำเนี่ยผมจะนำมาทำคลิปช่วงพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชนะครับ ท่านดูแค่สภาพและก็ตัวเลขที่ผมแจ้งไปนะครับ หากท่านไหนชื่นชอบรายการไหนอยากจะสนับสนุนมือน้อยๆค่อยๆเดิน นะครับ ก็แคปภาพนะครับภาพที่ต้องการมาสอบถามทางข้อความส่วนตัวนะครับ นี่นะครับดูจะๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดนะครับ รายการนี้ก็จะเป็นนี่เห็นไหมครับเหรียญเจริญพรนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ลักษณะกระไหลทองนี้ในสารระบบนี้นะครับ อาจจะไม่มีประวัติในการจัดสร้างนะครับ แต่ว่านะครับด้านในจะเป็นพระแท้นะครับ ผมดูแล้วนะครับกระไหลทองก็แห้งดีพอสมควรแหละครับนะครับ ก็ถือว่าสวยงามอีกแบบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะสำหรับนะครับท่านที่ต้องการนำไปใช้ ติดสอยห้อยคอและก็นำไปใช้บูชานะครับ เด่นด้านโชคลาภนะครับหลวงปู่หงท่านนะครับ เก่งมากอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะท่านไหนเคยนะครับใช้พระเครื่องหลวงปู่หงนี่จะทราบดีนะครับท่านผู้ชมนะครับเหรียญเจริญพรอยู่กับเกจิองค์ไหนที่ดังอยู่แล้วยิ่งดังเปรี้ยงเข้าไปอีกนะครับและที่สำคัญรายการนี้ถือว่าเป็น พระของหลวงปู่หงที่มาตรฐานสากลนิยมนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับสวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับกล้องวันนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะท่านผู้ชมเนาะภาพสีอาจจะไม่วิ่งวิ่งเท่าไหร่นะนะครับก็อยู่ในเลี่ยมแบบนี้แหละครับเป็นเลี่ยมเงินแท้นะครับ ท่านดูไปพร้อมๆกับผมนะครับสภาพขนาดพระและก็สภาพขนาดเลี่ยมเงินท่านก็ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ บล็อกนี้เป็นบล็อกที่หายากด้วยนะครับเป็นบล็อกรอขีดยอขีดนะครับท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าผมไม่ได้ลงกล้องให้ท่านดูเห็นไหมครับ จะเป็นล็อกอ่าจะเป็นบล็อกรอขีดยอขีดนะครับบริเวณนี้นะนะครับก็ถือว่าเป็นบล็อกที่หายากพอสมควรด้านหลังจะเป็นพระที่ไม่ได้ใช้เลยเป็นหลังยันเกาะเพชรนะครับ นี่ท่านในมองหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดนะครับนี่เลี่ยมเงินหนาๆเลยนะครับห่วงนี้ก็จะเป็นห่วงเงินเนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับโอเคนะครับนี่รายการแรกนะครับ รายการต่อไปไปอย่างรวดเร็วนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับซึ่งเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับแบบนี้ก็ถือว่าสวยสดและงดงามนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับรุ่นนี้เก๊ออกมาหลายฝีมือนะครับนะครับมีวิธีการดูนี่เอาว่าต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมนะนะครับมีเก๊ดีออกมาหลายฝีมือนะครับถ้าท่านไม่เคยเห็นของแท้บ่อยๆนะครับนะครับ เอาว่าไม่ควรยุ่งนะท่านผู้ชมนะแบบนี้ผมรับประกันพระแท้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าผมเห็นงานออกมาหลายฝีมือนะครับ แบบนี้นะครับด้านหลังนี้จะเป็นหลังเขาเรียกว่า หลังยอดนิยมนะครับ หรือว่าเป็นพิมพ์นิยมเลขสองจะขีดนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมครับใต้เลขสองไทยจะมีรอยขีดแบบนี้เขาเรียกว่าหลังสองขีดนิยมนะครับเห็นไหมครับ นี่หูหูห่วงนี่จะเจาะรอบเดียวเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ กระแสตัวหนังสือนี่ต้องยืดๆหน่อยนะครับ ขอบเหรียญจะเป็นผิวมะละนะครับขอบเหรียญจะเป็นผดเป็นผิวมะละเยอะๆนะครับท่านผู้ชมนะด้านหูเหรียญจุดจุดที่ว่าต้องพิจารณาแบบละเอียดคือตรงหูเหรียญนี่ต้องลึกนะครับต้องแน่นต้องตึงนะครับเห็นไหมครับต้องลึกต้องแน่นต้องตึงนะครับ ต้องดูหูเหรียญแน่นๆแบบนี้ครับแท้เลยนะครับแบบนี้ใครดูเหรียญรุ่นนี้เก่งๆจะทราบดีนะครับ เดี๋ยวผมไปไวๆนะครับรายการนี้ท่านไหนชอบก็สามารถจะติดต่อเข้ามานี่เห็นไหมครับ นี่ผมขออนุญาตยกขึ้นแบบนี้ก็แล้วกันถ้าผมไม่ยกนี่จะไม่สวยเนาะ อ่ะพอดีมีหลายรายการนะท่านผู้ชมนะก็เลย ต้องเร่งหน่อยนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นนี้เลยเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับแบบนี้แท้เลยนะครับแบบผมไม่ค่อยได้เช่าเลยนะผมดูเบสิกเอานะครับนะครับท่านผู้ชมนะ นี่เห็นไหมครับตัวตัวด้านหนังสือนี่จะเป็นผิวมะละหน่อยนึงนะครับเป็นช่วงสองศูนย์บวกลบนะครับ เหมือนคล้ายๆกับดูเหรียญเหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วเหรียญป้องอ้อยก็ลักษณะการแกะบล็อกเหมือนกันเลยเห็นไหมครับอันนี้ปีสองศูนย์เมื่อกี้ปีหนึ่งแปดนะนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็ถือว่าเบสิกเลยนะครับเป็นเนื้อทองแดงลมมันปูหรือลมน้ำตาลนะครับแบบนี้เลยนะนะครับเอารายการต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเหรียญอีกยุคนึงเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเป็นเหรียญลักษณะทรงพัดยศเขาเรียกว่าเหรียญเซงลี่ฮอนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับแท้ทันแบบนี้ถือว่าผิวสวยมากนะครับ นี่เห็นไหมครับเซงลี่ฮอนะครับไม่ค่อยลึกมากนะครับศิลปะนูนต่ำแบบนี้เลยนะครับแบบนี้นะตัดดูง่ายๆเลยนะครับฉีกเยอะๆนะครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับโอเคนะครับท่านผู้ชม เออนะครับแบบนี้เลยมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนนะนะครับสร้างประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับโดยประมาณนะที่ผมดูในใบใบที่ว่าใบสร้างนะครับที่เป็นหนังสือที่ลงใน มาตรฐานนะครับ จะมีทั้งพิมพ์ลักษณะมังกรด้านหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นพิมพ์กีบบัวแบบนี้หรือว่าบางท่านก็บอกว่าทรงพัดยศ บางท่านก็บอกว่าทรงหยดน้ำนะครับอันนี้ท่านในหาอยู่นะครับพรุ่งนี้ผมจะไปสนามพระจะระดมทุนนะครับนี่ ขยายนิดนึงอันนี้จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับเป็นลักษณะหน้ากากแปะนะสภาพแชมป์โลกนะครับแบบนี้เลยนะครับเห็นก่อนเก็บก่อนนะครับนี่แบบนี้เลยออกวัดบวรนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ตัวเลขนี้เลยนะนะครับท่านผู้ชมสวยงามมากนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยครับเป็นงานหน้ากากแปะนะครับทำยากพอสมควรออกแบบได้สวยสดและงดงามเอารายการต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงอ่าเป็นลักษณะ หลวงปู่หงถือไม้เท้านะครับนาคราชยืนแบบนี้เป็นผงผงอุดเดิมๆนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับนี่ใครหาอยู่นะสำหรับคนชอบหยินหยางนะครับนี่เหรียญนี้เป็นเหรียญนะครับหลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับแบบนี้นะนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับหายากนะครับเป็นเหรียญมงอ่าเก้ามงคลนะครับ อายุแปดสิบ แปดสิบสี่ปีนะนะครับ ตัดฉีกๆหน่อยรุ่นนี้สภาพแบบนี้เลยนะ นะครับอ่ะรายการต่อไปนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไต้ฮงกงนะครับปีสองห้าสองสองหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกยิ่งใหญ่เลยครับปลอดท่วมเลยนะนะครับจุดจ่ายตังค์ผมบอกไปแล้วนะผมจะรีบหน่อยนะท่านผู้ชมนะคลิปนี้นะนะครับท่านไหนหาอยู่แคปมาได้เลยนะครับอ่ะรายการต่อไป แบบนี้นะครับจะเป็นกิ่งนะครับนี่เป็นกิ่งวัดบวรนะครับ เขาเรียกว่าพระกิ่งพิชัยสงครามนะครับนี่สวยงามสวยงามนะครับปลอดท่วมเลย โอ้โหโค้ดแบบนี้เลยนะครับดีนะครับไม่ตองสี่นี่นะโอเคนะท่านไหนหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ นี่ศักดิ์สิทธิ์มากครับกิ่งออกที่วัดบวรมีกล่องมาด้วยนะท่านผู้ชมแบบนี้เลยนะครับมีมีกล่องนะ ไปไวๆหน่อยนึง นี่รายการนี้ก็จะเป็นพระศิวลีปางจกบาทหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับสภาพนี้เลยนะครับผงอุดเต็มๆนะครับพระไม่ได้ใช้เลยโชคลาภนะครับเด่นดังทางด้านโชคลาภวาสนานะครับแบบนี้ค้าขายดีนักแลส่วนนี้เป็นพระแม่ธรณีหลวงปู่หงส์นะครับนี่เห็นไหมครับ อุดของดีบริเวณนี้ครับลักษณะคนที่ชอบแบบยินหยางนะครับรวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับ สำหรับคนที่ชอบโชคลาภตราบใดที่เท้ายังเหยียบพื้นนะครับพระแม่ธรณีจะปกป้องคุ้มครองเจ้าเองนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ เหรียญนี้แน่นอนนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนนะครับรุ่นนี้ประวัติการจัดสร้างชัดเจนเป็นพิธียิ่งใหญ่หลังยันห้านโมพุทธายะนะครับ นี่ผมเจอผมก็เช่าเข้าตลอดนะครับขออนุญาตว่าเดินเช่าเองนะท่านผู้ชมนะมือเรียงเล็กๆอยู่เนาะ แบบนี้หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับ ปลุกเสกนะครับเป็นประธานพิธีปลุกเสกนะครับ เจตนาการจัดสร้างดีมากนะครับแล้วก็มวลสารหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี่เพียบเลยนะครับรุ่นนี้นะนะครับนี่นะครับประวัติการจัดสร้างดีนะครับเอารายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หงส์นะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับหลังยันเกาะเพชรครับเขาเรียกว่าเหรียญเจริญพรหลังยันเกาะเพชรเนื้อทองแดงลมมันปูนะครับแท้ๆดูแบบนี้นะท่านผู้ชมนะประหลอดท่วมเลยโอเคนะครับ นี่แสงไฟผมมีแค่นี้นะครับ ก็เป็นลักษณะอัดกลางวันเนาะนี่สวยงามนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยเลี่ยมพร้อมใช้นะครับหลังแบบนี้ไม่ค่อยพบเจอเหมือนกันนะครับนี่ราคาเนี่ยให้ไปเบาหวิวแน่นอนลองเอาไปใช้ดูครับอ่ะต่อไปก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้เขาเรียกว่าหลวงพ่อเกศจำปาสีนะครับนี่ปีหนึ่งกว่านะครับแบบนี้แท้ดูง่ายเลยเป็นหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกพิธีดีพิธีชัดเจนหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ปลุกเสกครับมีเก๊เข้ามาเยอะนะครับแบบนี้แท้ดูง่ายนะครับผิวหิ่งๆนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นนี่ เป็นพระเนื้อดินยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะ มุมกล้องเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขอขอนี่นี่นี่แบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังเดี๋ยวผมไปถ้าท่านไหนปิดมาเดี๋ยวผมจะไป เอาแบบฟองน้ำเข้าให้อีกนะครับด้านหลังยันนะครับมะอะอุนะครับนี่ก็ถือว่านะครับคลาสสิกเลยนะครับพิธียิ่งใหญ่นะครับ เลี่ยมนี้เป็นเลี่ยมธรรมดานะเป็นเลี่ยมธรรมดานะครับนี่โอเคนะครับ เป็นลักษณะสีแบบนี้แหละนะครับท่านผู้ชมนะนะครับเอารายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญนั่งพานนะครับ เหรียญนั่งพานหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับช่วงนี้ก็ร้อนแรงเหลือเกินนะครับเซียนหนุ่มๆหรือว่านักสะสมชอบมากนะครับนี่นั่งพานดังทุกรุ่นทุกเกจินะครับตอนนี้นะต่อคนหน้าแน่นๆนะครับใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับแบบนี้นะนะครับเดี๋ยวลงจากคลิปนี้ผมจะไปส่งของให้ลูกค้านะครับ อันนี้เป็นพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ขออนุญาตเปิดนะครับหลวงปู่ครับ จะได้ดูมวลสารแน่นๆครับดีนอกดีในนะครับพิธีการจัดสร้างดีมากมวลสารยอดเยี่ยมนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปที่วัดหลวงปู่นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับถ้ารถติดรถอะไรเราก็นะครับขอเพียงจิตระลึกถึงครับหลวงปู่ได้กล่าวไว้แบบนั้นนะครับนี่แบบนี้นะครับก็ถือว่าดูง่ายสบายตาเลยนะครับเหมือนมีชีวิตเลยนะครับอ่ะรายการต่อไปนี่ผมชอบรายการนี้มากครับเป็น พระผงเจริญพรอายุครบเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับชั่วโมงนี้น่าเก็บนะครับไม่เหนือบากกว่าแรงนะครับนี่เห็นไหมครับก็ถือว่าบางทีก็จ่าย มากกว่าร้อยสองร้อยก็ถือว่าเป็นค่าขนมค่าน้ำมันรถผมนะครับให้ผมได้เดินทางต่อไปนะครับนี่หลวงปู่มาศิลาสิริจันโทแท้ดูง่ายสบายอกสบายใจท่านชอบรายการไหนแคปภาพมาสอบถามทางข้อความส่วนตัวนะครับขอแค่เพียงจิตระลึกถึงหลวงปู่จะช่วยเราได้เสมอนะท่านผู้ชมคิดดีประพฤติดีประพฤติชอบนะครับทำดีประพฤติดีประพฤติชอบหลวงปู่ช่วยแน่นอนนะครับนี่พระผงเจริญพรนะครับโอเคนะครับนะครับแบบนี้เลยท่านสามารถที่จะเช่าไปไว้บูชาได้นะครับนี่ โอเคนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้ไปวัดหลวงปู่โอเคครับกราบขอบคุณนะครับร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ